ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามดูดาวลอยฟ้าของไทย PBS นะคะก็คือบริเวณชั้น 5 ของอาคาร A ของไทย PBS ค่ะแล้วเราก็อยู่กับพี่วันชัยตันติวิทยาพิทักษ์หรือว่าพี่จอบนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็จะให้พี่จอบพูดคุยถึงเรื่องประสบการณ์การเรื่องดาราศาสตร์แล้วก็การดูดาวอะค่ะ
ครับ คือ จริงๆแล้วในโลกนี้นะครับมีวิชาที่ยากที่สุดอยู่สองวิชานะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
วิชาที่เกี่ยวข้องกับใต้ทะเลนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวซึ่ง คนไม่ค่อยรู้มากนะครับเพราะว่าใต้ทะเลมันลึกมากนะครับ
ค่ะ
กับอีกเรื่องราวหนึ่งคือเรื่องราวเกี่ยวกับดาราศาสตร์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับดาราศาสตร์นี่เป็นเรื่องซึ่งยิ่งยากใหญ่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มนุษย์ ไม่ค่อยรู้อะไรมากเกี่ยวกับ ดาราศาสตร์เกี่ยวกับจักรวาลนะครับ
ค่ะ
แต่ในหลายๆเรื่องเนี่ยผมอยากจะบอกว่า เวลาที่เราดูดาวเนี่ยเราได้ข้อคิด เยอะมากเลยนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ถ้าน้อง เห็นดาวฤกษ์บางดวงนะครับ
ค่ะ
มองขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ย เชื่อไหมครับว่าดาวฤกษ์บางดวงเนี่ย
ค่ะ
ที่ตาเราเห็นเนี่ยในความเป็นจริงมันอาจจะ หายไปแล้วก็ได้มันอาจจะตายไปแล้วก็ได้เพราะอะไรทราบไหมครับ
เพราะว่า